สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับวันนี้มาที่ร้าน Decorum Penthouse ที่เกสรครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ IOLO มา Trunk Show ที่นี่
ใช่แล้วครับจะเป็นครั้งที่ สอง
ครั้งแรก Trunk Show ที่อารีไป
ใช่ครับ
ใช่ไหมครั้งนั้นรู้สึกจะมาพร้อมกับ RCC
ใช่ใช่ต่อไปก็น่าจะมาพร้อมพยายามจะจัดให้มันพร้อมกับอาซิซี่แหละ
อยากรู้นิดนึงอะพี่บอลว่าทำไมถึงเลือกเป็น IOLO ผมเชื่อว่าในเกาหลีมันก็มีโรงงานผลิตเยอะแหละ
เหมือนที่เราเลือก IOLO เพราะว่าพี่บอลว่าเหมือนเราคือเขาไม่ได้เป็นแค่เป็นโรงงานผลิต knit อะเหมือนเขามีดีไซน์มีแบรนด์มีอะไรของเขาด้วยผมว่ามันก็เลยแบบเสื้อผ้าเขาจะแบบมีเป็น
ครับผม
season มีแบบมีพวกแบบวัสดุมีวิธีแบบทอที่มันแบบน่าสนใจออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนแบบที่เรามันเป็นโรงงานนะมันก็จะมีแค่แบบเดียวผ้าแบบเดียวทอแบบเดียวอะไรเงี้ยผมว่าแบบ IOLO มันแบบเขามีความแบบดีไซน์มีแบบมี element ของมันที่มันแบบเรารู้สึกได้อะไรเงี้ยเราชอบอะไรเงี้ย
ตอนที่ไปครั้งแรกนี่ยังจำได้ไหมพี่ว่าเราซื้อตัวไหนกลับมาใช้เองเป็นแบบ personal
ถ้าของ IOLO ตอนแรกที่เราไปดูมันก็เป็นแบบ knit polo ธรรมดาเนี่ยแหละ basic แล้วเรารู้สึกคุณภาพมันก็ดีราคามันก็แบบจับต้องได้มันก็ไปได้กับแบบในตลาดเมืองไทยอย่างเงี้ย
ซึ่งไปได้จริงๆนะ คือ IOLO ตอนนี้ก็เลยทำ collection collaboration กับ Decorum มาตลอดตัว
ใช่
Chet Baker ที่เข้าสีใหม่ก็ทำกับ Decorum เหมือนกัน เดี๋ยวลองมาดูครับว่าครั้งนี้มีอะไรใหม่มาตามพี่บอลไปปะ
อันนี้ก็เป็นตัวแบบ
อั
basic นะ
นนี้คือ mock neck
ใช่เป็น mock neck ก็คือแบบคอมันก็จะแบบ
สูงหน่อย
หน่อยคนที่แบบอยากใส่แบบคอให้มันตั้งขึ้นมาหน่อย
ใส่ขึ้นมาเพื่อให้ตัวแจ็คเก็ตผ่านคอตรงนี้
ใช่ใช่
ใช่ไหมมันไม่กัดเข้าไปในตัวผิว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่เขาเอาเข้ามา
มีหลายสีเลยนะเนี่ย1 2 3 4 5ที่แบบใส่แบบเยอะๆก็แบบสีดำอย่างเงี้ย
อันนี้ใส่ง่ายหน่อย
ใส่ง่ายหน่อย mock neck สีดำใส่ก็ feel แบบออกมาดูแบบ bad bad เหมือนภูเขา
ภูเขา
ขาวเงี้ยสีดำ
แต่ภูเขาชอบใส่สีดำเป็น Chet Baker
ใช่ตอนนี้เหรอไปฮ่องกง
เออใช่ไปฮ่องกง
ไปงานฮ่องกงเซเลบเขาเซเลบเซเลบ
เซเลบไปยืนนั่งกินอยู่แบบ
เซเลบ
ดาดฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมาดูตัวต่อไปครับ
อันนี้จะเป็นแบบสไตล์แบบพวกแบบวินเทจหน่อยก็เป็นแบบ
ลายทงลายทาง
ใช่เป็นลายทางแบบหลายสีอันนี้มี3สี
สวยนะ
แต่อันนี้ก็เคยเข้ามาตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วอันนี้ก็เป็นสีใหม่
ครับ แล้วก็มีข้างล่างเป็นโปโล
ข้างล่างนี้ก็เป็นแบบอันนี้เป็นทอแบบแปลกๆหน่อยอันนี้แบบเหมือนเป็นแบบ summer อะไรเงี้ยก็เป็นทอให้มันแบบโปร่งอะไรเงี้ยผมชอบตัวนี้ที่มันมี
ทอโปร่งมากเลย
detail กระเป๋า
ผมชอบเหมือนกัน
มันมี detail กระเป๋า
รู้สึกจะเป็นตัวเดียวที่เป็นโปโลที่มีกระเป๋าด้วยนะ
อันนี้ก็แบบพรีเมียมหน่อยเป็นวู
อ๋อเหรออันนี้ผ้าวู
ตัวนี้เป็นวูใช่ เป็น merino wool 100%คนแบบชอบ material อะไรเงี้ย
Merino wool นี่ดีต่อการแต่งตัวในบ้านเราด้วยนะ คือจริงๆ นอกจากมันกันความหนาวแล้วยังแบบช่วยระบายความร้อนได้ดีด้วย
ชอบสีเนี้ย มันดูแบบแรงแบบ
Peter Grey Meringue
นิดๆดีอ่ะ
ข้างๆครับ ข้างๆตัวนี้น่าเป็นไฮไลท์นะ เห็นแบบวางโชว์เยอะมาก
อันนี้ก็เป็นตัวขายดีเสื้อแบบ beachwear นิดๆแต่ดีไซน์เขาแบบจ้ำเอวที่บอกว่าเขาได้แบบ inspire มาจากพวกแบบเสื้อแบบโบลิ่งอ่ะ
ซึ่งปกเนี่ยจะเป็นปก One Piece Collar แบบนี้เลยสวยๆ สวยดี ต่อครับ
ไปอันนี้ก็จะเป็นแบบคอลเลกชันที่เราแบบ collab กันทำด้วยกันเราดีไซน์ไปให้เขาทำก็จะเป็น
อันนี้เป็น Chet Baker
ใช่เป็น Chet Baker ก็ได้ inspire มาจากเสื้อที่นักดนตรีแจ๊ส
Chet Baker
Chet Baker ใส่อะไรเงี้ยพี่กายเขาก็เลยแบบดีไซน์มาเป็นตัวนี้
ใส่ ผมชอบตรงที่คอเขาทำมาได้ดีมากนะคือ
มันจะแบบแนบคอมันจะติดคอมันจะให้
snug มากใช่ดีดี
feel เหมือนวินเทจแหละ อันนี้ก็เป็นอันใหม่ที่เพิ่งออกมาของที่ทำด้วยกันก็เป็นแบบ herringbone เป็นลายทอ herringbone สองสี อันนี้ก็สวยดีครับ
ครับผม ตอนนี้ก็ได้มีทั้งหมด3สีใช่ไหมครับพี่
ใช่ จริงๆมีสีใหม่ด้วย อีกสีใหม่ออกสีม่วงๆ
อ๋อ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
พออันนี้ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสื้อเหมือนเอามาจากเสื้อยืดที่มันแบบเป็นกระดุมแบบเนี้ยที่มันมีแบบปลดกระดุมได้อ่ะ
ครับผม มันชื่ออะไรเฮนรี่ป่ะ Henry shirt
เออเออใช่
ส่วนใหญ่เราจะเห็น Henry tee กับแขนยาวเป็นหลักเหมือนเป็นเสื้อชั้นในนะอันนี้ก็ออกมาเป็น knit แบบนี้ มีเสื้อคล้าย terry ด้วยพี่แบบ
ใช่อันนี้คล้ายๆทอคล้ายๆ terry
อันนี้ก็เป็นทอผ้าวูเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นแบบวูเหมือนกันโอโลคอเปิดแบบไม่มีกระดุม
อันนี้ก็เท่ดี
แต่อันนี้เป็นอันที่พี่บอลชอบที่สุดจะเป็นตัวพี่บอลชอบตัวนี้ มันเหมือนมันทอโป่งๆแบบหยาบๆทอใหญ่ๆอ่ะมันดู
อ่า
chunky chunky น่ารักดีอ่ะไม่มันดูแบบไม่เหมือนแบบ knit ธรรมดา
อ่า
ทั่วไปอะไรเงี้ย มันดูแบบใส่ออกมาแล้วมันดูแบบน่ารักดีอ่ะ
ผ้ามันดูแบบแน่นๆ นุ่มๆด้วยเนาะ
อันนี้ผสมลีนิน
โอ้เหรอ cotton linen เหรอครับ
ใช่อันนี้ผสมลีนิน
มีหน้ามันถึงมี feel แบบความหยาบนิดนึง
ใช่ใช่
แล้วก็มีทั้งหมด
สี่สีมีฟ้าน้ำตาล
มีฟ้า
off-white แล้วก็กรมอันนี้ก็น่ารักนะแปลกดีอันเนี้ย
อันนี้เหมือนสเวตเตอร์จริงๆ
ใช่ใช่แต่ว่ามันแบบทอแบบโป่งมาก
ก็คือ summer แหละ
ใช่
ชอบที่คอมันแบบหนาๆนิดนึง ผมว่ามันน่าจะใส่แล้วสวย ตัวนี้ก็คือตัวเดียวกันกับตัวตะกี้อะไรเงี้ยเป็นไฮไลท์นิดนึงเนาะ
อันนี้ที่เป็นแบบใช่ที่อยู่ในหุ่น มีสามสีมีน้ำตาลมีออกเหลืองแล้วก็
อันนี้น่ารัก
สีฟ้าขาวเขียวเอออันนี้ขายดี
แล้วก็อันนี้เป็นมันเหมือนเป็นเสื้อเชิ้ตนะพี่ใช่ไหม
อันนี้เขาดีไซน์มา
คล้ายๆมีกระเป๋าเล็กๆเงี้ยน่ารักข้างล่างก็เป็นโปโล
ข้างล่างใช่อัน
ใช่
นี้ก็แบบแปลกดีอันนี้ก็น่ารักดีอันนี้คือเขามันก็เป็น knit นะแต่มันเขาทอให้ออกมาแบบเหมือนปีเก้อะ
แทนที่จะเป็น piqué ปกติอันนี้เป็น piqué ที่ทอขึ้นมาเลียนแบบ
ใช่ เป็น knit ใช่อันนี้ก็เป็นลีนินผสมเหมือนกันอันนี้ก็ cotton ลีนิน
cotton linen เหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นตัวแบบคอลเลกชัน basic เรียบๆใช่
แต่สวยนะสวย เรียบเรียบ clean clean ใส่ได้เรื่อยๆ ความเจ๋งของ IOLO คือพอเราปลดกระดุมแล้วเราแบะปกอ่ะ มันยังอยู่shape ที่สวยงาม
ใช่ใช่
นอกจากนั้นแล้วยังมีคอลเลกชันของผู้หญิงด้วย ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ๆ เลยว่าพี่
ใช่ใช่
ใช่ไหม
อันนี้เขามีแบบทำพวกเสื้อผ้าผู้หญิงมาด้วย
แล้วก็มีกางเกงด้วย
ใช่
ผมเห็นว่ามีเน้นมาเป็นตัวนี้เนี่ย
ใช่เหมือนเขาจะทำเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเป็นแท้งอ่ะใส่คู่กับแบบคาร์ดิแกนอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึก10,000 กว่าบาทแต่ได้ 2 ชิ้น คือเอาไปใส่แยกได้ใส่แยกชิ้นกันหรือใส่รวมกันก็ได้อะไรเงี้ยผมว่าเจ๋งดี
เป็นวูเหมือนกันพวกกางเกงที่เขาทำมามันก็เป็นแบบคอลเลกชันแบบของผู้หญิงแล้วเพราะมีลูกค้าผู้หญิงแบบให้ความสนใจใช่มาซื้อเยอะ
ชอบ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Trunk Show IOLO นะครับ
ครับผม
แต่เชื่อว่าน่าจะเข้ามาอีกเรื่อยๆ เป็น Trunk Show มาเป็นรอบๆนะครับ
ใช่ คงแบบจัดประมาณสักปีหนึ่งครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยเพราะว่าเสื้อผ้าเขาก็เป็น season spring summer winter อะไรเงี้ย
มีคำถามเดียว ถ้าชอบในนี้แล้วมาไม่ทันใน Trunk Show สั่งได้ไหมพี่
สั่งได้สั่งได้
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็สั่งตามได้เพราะว่าออเดอร์นี้รวมไปเราก็เขาก็ผลิตมาส่งมาน่าแบบใช้เวลา2 เดือนอะไรเงี้ยเดือนสองเดือน
โอเค ก็คือหลังจากดูคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็ยังสามารถสั่งตามได้
ใช่
มาสั่งที่หน้าร้านนะครับ ที่ Decorum ทุกสาขาเลยไหมพี่
ครับใช่ครับ
อ่ะย้ำ3สาขาครับ มีที่อารี1ครับ อันนี้เกสรนะครับ ก็ที่ 2 นะครับ ที่ 3 คือ M Quartier นะครับ ก็สามารถสั่ง IOLO ได้ทั้ง 3 สาขาถูกไหมพี่
ครับใช่ครับ
แนะนำให้มาดูตัวจริงมันถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะ
ใช่ครับ
วันพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์ที่ 2 แต่ถ้าเกิดชอบตัวไหนก็มาสั่งเพิ่มเติมได้
สั่งตามได้ครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณพี่บอลนะขอบคุณนะ
ครับผม
ขอบคุณนะฮะ
ครับ
มาอยู่กับ 2 ท่านครับที่เพิ่งกดไปครับ กดยัง
กำลังจะกด
ส่วนคนนี้กดไปแล้ว
เล็บ
เดี๋ยวถามคุณก่อนละกัน เพราะว่าคุณน่าจะยังไม่เคยมีมาก่อน เพราะว่าพี่ปอมเคยมี IOLO อยู่แล้ว
ยัง
ยังไม่เคยมีเลยเหรอ
ยังไม่ซื้อ
เฮ้ยสุดยอดว่ะ นี่คือครั้งแรกของทุกคน
แต่ ใช่ก็ตามติดมานานแล้วแหละจนถึงเวลาแล้วเราต้องตัดสินใจแล้วแหละว่าต้องถึงเวลาซื้อแล้ว
ด้วยสาเหตุอะไรครับพี่ปอม
คือส่วนตัวเป็นคนชอบใส่ knit อยู่แล้วเนาะแล้วก็เห็นของเขาเนี่ยมันมีความแบบเป็น knit style ต่างจากที่อื่นอะทั้งเรื่องสีสันเรื่องแบบลายและคุณภาพจ่ายเลยคุ้มค่าคุ้มค่าคุ้มค่าเม็ดเงินที่จ่ายแล้วกัน
อย่างที่ตะกี้ดูไปก็จะมีแบบ cotton ลินินด้วยนะ คือมันมีความหลากหลายของตัววัสดุที่เขาเลือกเข้ามาใช้ คุณอะ
เพราะคุณป้ายยาจริงๆผมอยากได้เสื้อที่มันเป็นแบบ knit อยู่แล้ว
จริงๆคุณก็เคยใช้ไหมหรอที่เป็นแบบ
แต่
Moon Castle
ใช่มีแต่ Moon Castle
แล้วคุณชอบ Moon Castle มากๆ
ผมชอบทรงมันดีกว่าแต่อาจจะไม่ได้ชอบแบบ ice cotton ของเขาเพราะว่ามันผมว่ามันมีความสากผมใส่แล้วรู้สึกแบบมันจะคันๆนิดนึง
เหมือนการทอของเขามันจะมี texture ที่แบบมัน
อ่าใช่มันสาก
สัก
เสียดสีกับผิวเรานิดนึง
สักอย่าง อ่าใช่ครับ
แต่อันเนี้ยเขาเป็น cotton ที่แบบให้ความรู้สึกเหมือนวูอ่ะ
มันจะนิ่ม
มันจะนิ่มใส่แล้วมันจะสบายผิวสัมผัสสบายกว่า
อ่าใช่
ซึ่งคุณไปลองแล้วชอบตัวไหนนะตะกี้นี้
ก็เขาเรียกอะไรนะ
ตัวเรโทร
retro two-tone retro
โอเค ทั้งสองท่านได้ลองแล้วชอบถูกไหมก็เลย
ชอบครับ
เลือกซื้อทั้งสองคนเนี่ยน่าจะมีรุ่นที่ถูกกว่า คือ knit เป็นอะไรที่หาซื้อได้ตามร้านบางร้านอย่างเช่นพี่ปอมเคยซื้อดูติ ใช่ไหมซึ่งราคามันต่ำกว่า
ใช่ใช่ ก็ต่ำกว่าครึ่งอ่ะเกินครึ่งเหมือนกันนะ
ซึ่งอันเนี้ย Moon Castle ก็ต่ำกว่าประมาณครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งไหม3,800ราคาไทยก็ครึ่งหนึ่งนะก็เกินนะเกือบครึ่ง
ก็คือครึ่งหนึ่ง อะไรที่ทำให้ตัดสินใจว่าซื้อ6,000วะแบบ
คุณภาพล้วนๆนะครับ
โอเค
อย่างในเรื่องการใช้งานใช้แบบการ repeatable การใส่ซ้ำเรื่อยๆอย่างเงี้ย เสื้อมันเรียกว่ามันจะช้ำได้ช้ากว่าพวกของที่ราคามันถูกกว่านี้
ทำไมถึงตัดสินใจ6,000
เรียกว่าดีไซน์ดีกว่าดีไซน์ผมดันอยากได้อะไรที่มันเป็น knit ที่มันไม่ใช่แบบ T-shirt knit หรอหรือว่า
knit shirt ธรรมดาทั่วไป
ใช่ที่มันเป็นแบบสวมเข้าแต่ทีนี้ผมอยากได้อะไรที่มันเป็นกระดุมบ้างเพื่อใส่ให้มันแบบมีสอง layer บ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติแล้วผมเป็นคนที่ใส่เสื้อผ้า layer เดียวอยู่แล้วผมขี้ร้อนขี้รำคาญ ทีนี้ผมก็อยากมีสไตล์อื่นๆบ้างเผื่อแบบเพิ่มลูกเล่นการแต่งตัว อะไรประมาณนี้
IOLO คือเขามีลูกเล่นเนอะเสื้ออย่างมี two-tone คือใส่ตัวเดียวมันจบได้ตัวของมันเองไม่จำเป็นต้องแบบพึ่ง layer ก็ได้ใส่แล้วสนุกกว่า knit ทั่วๆไปแล้วกัน
แล้วยิ่งพอมันมีสีสันเนี่ยเราสามารถใส่ layering up ได้ด้วย เช่นแบบใส่แจ็คเก็ตทับ
ได้
on top อะไรใดๆ มันก็สนุกขึ้น แล้วก็มันมีมากกว่าแค่ quality อย่างเดียว คือมันมีความสนุกในการแต่งตัวได้หลากหลายมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลงทุนเสื้อตัวหนึ่งอย่างที่นนท์ซื้อไป
อันนี้ผมเห็นด้วยว่ามันสามารถแต่งได้แบบว่ามันดูสนุกในการแต่งตัวมากขึ้นมากมากกว่าที่แบบเฮ้ยอะไรธรรมดาสี basic อะไรประมาณนั้น
เช่นแบบใส่เสื้อยืดข้างในก็ได้ อันนี้ก็อาจจะโชว์เป็นแบบเสื้อ overshirt ก็ได้นะ
ใช่
ก็ ประมาณนั้นครับสำหรับ IOLO ก็ใครพลาดครับ ก็แนะนำให้มาดูทั้งหมดไว้ดีๆ เพราะว่าซึ่งสามารถสั่งได้นะ ประมาณ 2 เดือนพี่บอลบอกไว้ว่า from now 2 เดือนก็คือเดี๋ยวรวมออเดอร์ แล้วก็สั่งทีเดียว
โอเคไม่จำเป็นต้องรอ Trunk Show
ใช่ใช่ใช่
เมื่อไหร่ก็ได้ก็ walk in เข้ามา
ใช่ใช่ภายใน 2 เดือนนี้
เอาภายใน2 เดือนนี้โอเคโอเค
เพราะว่าเสื้อผ้ามันเป็น seasonal
อ่า
หมายถึงว่าหลังจากนี้ประมาณแบบ 4-5 เดือนเขาต้องออก
เป็น
คอลเลคชันใหม่
winter อะไรอย่างนี้
อะไรอย่างนั้น เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วสั่งที่ Decorum ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะรวบรวมออเดอร์เราสั่งไปทีเดียวล็อตหนึ่งแล้วก็รอชิปปิ้งกลับมาประมาณเดือนถึง2เดือนนะครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับ2ท่าน ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ใครดูก็อย่าลืมมาแวะเวียนนะครับ Decorum มีทั้งหมด 3 สาขาแล้วนะ ที่นี่ก็มีระเบียง balcony โคตรใหญ่ โอเคแค่นี้เหงื่อออกกันหมดแล้ว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ